มิลอส เคอร์เคซกับลิเวอร์พูล แชมป์พรีเมียร์ลีก ยี่สิบ สมัยติดตามฟอร์มของมิลอส เคอร์เคซอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานาน เนื่องจากเคยเห็นฟอร์มของเจ้าตัวอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ช่วงทัวร์นาเมนต์ UEFA Youth League เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ที่มีมิลานเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว ขณะเดียวกันในช่วงที่สโมสรบอร์นมัธยื่นข้อเสนอซื้อตัวในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นลิเวอร์พูลก็เข้าทาบทามด้วยเช่นกัน เพียงแต่ในเวลานั้นทีมเครื่องจักรสีแดงไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับมิลอส เคอร์เคซที่ในเวลานั้นเพิ่งมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และต้องการสะสมเลเวลสำหรับการเป็นนักเตะอาชีพอย่างจริงจัง เหมือนเช่นที่สโมสรบอร์นมัธสามารถการันตีในเรื่องนี้ได้ อย่างไรก็ดีแม้จะพลาดโอกาสคว้าตัวในครั้งแรก แต่มีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงแสดงความสนใจ และสร้างสัมพันธ์อันดีกับแบ็กซ้ายดาวรุ่งคนนี้มาโดยตลอด ขณะเดียวกันการที่หงส์แดงเพิ่งได้ตัวริชาร์ดฮิวส์อดีตผู้อำนวยการด้านเทคนิคของบอร์นมัธมานั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยิ่งทำให้สายใยสัมพันธ์ที่ว่านี้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่มิลอส เคอร์เคซจะถึงกับยอมถอนตัวจากการลงเล่นทีมชาติฮังการีก่อนหน้านี้ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าการย้ายไปลิเวอร์พูลในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นลงอย่างเรียบร้อยเสียก่อน